ตีตั๋ว หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั่งรถไฟไปเที่ยวไทรโยคน้อยแบบ one day trip กันค่ะ รถไฟที่เรานั่งนะคะ เป็นขบวนพิเศษนำเที่ยว เที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับ มีแค่วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะคะรถไฟก็จะออกจากหัวลำโพงตอนหกโมงครึ่งนะคะ
รถ
แต่เราสะดวกมาขึ้นที่สถานีบางซื่อนะคะ รถไฟเนี่ยก็จะมาถึงหกโมงห้าสิบค่ะ ก่อนถึงสถานีนครปฐมนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะเปิดรับออเดอร์อาหารเช้า จะมีข้าวหมูแดงหมูกรอบ ไก่ย่างบางตาล ข้าวกระทงค่ะ
ก็มาถึงนครปฐมแล้วนะคะ มีเวลา สี่สิบ นาที
ประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้า นะคะ เราก็มาถึงสถานีนครปฐมค่ะ ลงจากรถไฟก็จะเจอมุมนี้เลยค่ะ ผู้คนเยอะแยะมากมายที่มีฉากหลังเป็นองค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็ต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยค่ะ
เห็น
เป็นตลาดที่ของกินเยอะมาก ไม่รู้จะกินร้านไหนดีนะคะ ใครเป็นเจ้าถิ่นแนะนำหน่อยค่ะ เป็นเศร้าตาย เจอร้านชาชักก็เติมย้ายข้องขาดค่ะ
ของแท้ ของแท้
ของกินตอนเช้าก็เยอะมากนะคะ เลือกไม่ถูกเลย เราก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มาเพิ่มนะคะ เป็นห่อละยี่สิบบาทนะ มีกากหมูเจียวด้วย น่ากินมากออกจากสถานีนครปฐมนะคะรถไฟก็จะวิ่งเข้าสู่เส้นทางรถไฟสายมรณะเป็นเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ที่สะท้อนบทเรียนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ
อุ้ยกลิ่นดีอยู่นะ ซึ่งเป็น
จากคำกล่าวที่ว่าไม้หมอนเท่ากับหนึ่งชีวิตเฉลยศึกถึง
หนึ่ง มี
เก้าหมื่น ชีวิตเลยค่ะ ที่ต้องสังเวยชีวิตกับการสร้างรถไฟสายนี้ประมาณ
ให้ ประมาณ
เก้าโมงครึ่งนะคะเราก็จะมาถึงสถานีสะพานแควใหญ่
ค่ะ
รถไฟก็จะหยุดให้เราเที่ยวประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะเราก็จะเดินไปถ่ายรูปกับสะพานข้ามแม่น้ำแคว แต่เดินบนสะพานน่ะทุกคนต้องระวังนะคะ เพราะมันมีกับระเบิด แต่ไม่ใช่กับระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ
อุ้ย
มันคือ
ขี้
มาพร้อมทิชชู่เลยไฮไลท์สำคัญของทริปนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงสถานี
ค่ะ ถ้ำกระแสค่ะ
เราขอยกให้มุมนี้เป็นเส้นทางรถไฟที่สวยที่สุดเลยค่ะ รถไฟเนี่ยก็จะค่อยๆวิ่งลัดเลาะไปตามหน้าผาบนสะพานไม้นะคะ เป็นระยะทางกว่า สี่ร้อย เมตร ตรงจุดนี้มีเฉลยศึกเสียชีวิตเป็นพันคนเลยค่ะฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นหน้าผานะคะ เขาก็จะบอกว่าให้เราเอามือไปแตะที่หินแล้วก็มาแตะที่หน้าผากเรานะคะ จะทำให้เราโชคดีนะคะ แต่ห้ามเอาหัวออกไปแตะกับหน้าผาเป็นอันขาดนะคะ อันตรายค่ะประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ รถไฟก็จะวิ่งมาสุดทางที่สถานีน้ำตกค่ะ ก็จะจอดให้เราเที่ยว สาม ชั่วโมงเลย เมื่อก่อนอะทางรถไฟสายนี้นะคะ ก็จะวิ่งไปถึงประเทศเมียนมาเลย แต่ปัจจุบันเขาก็รื้อออกไปหมด รถไฟสายตะวันตกนะคะ ก็เลยมาสุดทางแค่สถานีน้ำตกค่ะ เนื่องจากเรามีเวลาถึง สาม ชั่วโมง ใครจะไปเล่นน้ำตกไทรโยคน้อย หรือว่าจะมาหาอะไรแซ่บๆกินก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่สะดวก นี่ที่นี่ก็มีร้านกาแฟด้วยนะคะ เข้าหน้าร้อนนะคะ น้ำตกก็มีไม่ได้เยอะมากนะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวน้ำตกเยอะๆ แนะนำเป็นช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมค่ะ เราก็มาเที่ยวช่วงมีนาเนาะ น้ำก็เหลือแค่เนี้ย สถานีสุดท้ายที่รถไฟจะจอดนะคะ ก็คือสถานีกาญจนบุรีค่ะ ใครอยากจะไปสุสานทหารสัมพันธมิตรต่อรถสองแถวหน้าสถานีไปนะคะ
ค่ะ ก็ต้อง
ไป ห้า บาทกลับ ห้า บาท หลังจากนั้นรถไฟก็จะวิ่งยาวไปจนถึงกรุงเทพก็มาถึงหัวลำโพงประมาณสองทุ่มจบทริปนั่งรถไฟเที่ยวไทรโยคน้อยแล้วค่ะ
นะคะรถ เลยค่ะ
ใครมาช่วงนี้บอกเลยว่าร้อนมาก
รอบหน้าขอหนีไปนั่งรถแอร์